สำนักงานเกษตรอำเภอดอนมดแดง ขอนำเสนอแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร วิสาหกิจชุมชนเลี้ยงโคขุนสมุนไพรดอนมดแดง ตำบลเหล่าแดง อำเภอดอนมดแดง จังหวัดอุบลราชธานี
เขากำลังจะเริ่มผสมครับ คลอดออกมาให้มันได้จักประมาณเดือนครึ่งจั่งสิปล่อยลงดินนะครับ สวัสดีครับ ผมวรวุฒิ ทุ่นทองครับ อายุ ห้าสิบสาม ปีอยู่บ้านเลขที่หนึ่งสี่สามหมู่สิบ ตำบลเหล่าแดง อำเภอดอนมดแดง จังหวัดอุบลราชธานีครับ ซึ่งที่ตรงนี้ที่เข้ามาอยู่ก็เริ่มที่ประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ เริ่มทำเกษตร โดยเริ่มจากกลุ่มที่เราวางแผนกันที่จะทำโคของอำเภอดอนมดแดงครับ ได้รวมกลุ่มกับสมาชิกประมาณ ห้าสิบสี่ คนครั้งแรกครับ ทั้งสี่ตำบล และก็อำเภอที่อยู่ใกล้เคียงครับ สมาชิกรวมกันอยู่ประมาณ ห้าสิบสี่ คนครับ เพื่อจัดตั้งกลุ่ม และได้มีการจดวิสาหกิจเป็น วิสาหกิจชุมชนเลี้ยงโคขุนสมุนไพรดอนมดแดง ที่ที่นี้ก็ถือว่าเป็นศูนย์ ศูนย์การเรียนรู้หลายอย่างนะครับที่เราทำ อ่าไม่ว่าจะเป็นพวกแพะแกะ พวกนกกระจอกเทศ ไก่ฟ้าต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีหมู ไก่ไข่เป็ดไข่ หลายๆอย่างที่เราจะมารวมไว้ที่นี่เพื่อการศึกษา ถ้ามีใครมาเข้ามาศึกษาก็สามารถมาเรียนรู้ได้ เพื่อเอาสิ่งที่ตัวเองชอบไปทำการต่อยอดได้นะครับ ส่วนแผนการที่เราจะทำนะครับ ที่จะทำเกษตรเศรษฐเชิงท่องเที่ยว ตอนนี้ที่เราลงไว้ที่ที่ศูนย์หรือที่บ้านของของผมตอนนี้ก็จะมีการนำร่องในการปลูกหญ้าแพงโกล่า สโลแกนของเราที่ตั้งเป้าไว้ก็คือ ใครที่ต้องการหญ้าแพงโกล่าให้มาที่อำเภอดอนมะแดงครับ นี่คือสโลแกนของกลุ่มที่จะทำเราจะส่งเสริมเกษตรกรที่นี่ให้มีรายได้โดยใช้หญ้าแพงโกล่าในการนำร่องในการขายนะครับ ใครต้องการท่อนพันธุ์แพงโกล่าตอนนี้เราก็มีไว้ให้แล้วครับ มีไว้จำหน่ายให้กับสมาชิกแบ่งปันได้ครับ ส่วนพืชผักหรือสัตว์เลี้ยง ถ้าใครต้องการก็มาที่นี่ได้เลยนะครับ จะเป็นพวกไก่สวยงาม พวกไก่ชิงกี้ อ่า เป็นไก่แจ้ญี่ปุ่น นกยุง อินเดีย ครับ นกกระจอกเทศ แพะแกะ เราก็มีไว้แบ่งให้ สามารถ ท่านเอาไปต่อยอดแล้วก็มาเรียนรู้ก่อน แล้วก็เอาไปเอาไปทำเป็นอาชีพของตัวเองได้เลยนะครับ ครับ ในส่วนพืชผักผลไม้ตอนนี้เราที่เราลงไว้ก็จะเป็นพวก มะพร้าวน้ำหอม ที่เราเอามาจากที่ จังหวัดสมุทรสงครามที่อัมพวานะครับ อันนี้เราเอาสายพันธุ์โดยตรงเข้ามามาปลูก ก็จะมีข้างล่างนี่ที่ที่เราทำได้มันมีผลผลิตแล้วตอนนี้ก็อยู่ประมาณปีที่สามครับ เริ่มออกผลแล้ว ครับอยู่ฝั่งข้างล่าง แล้วก็มีส้มโอ ส้มโอนี้ก็เอาพ่อนพันธุ์มาจาก เอาต้นพันธุ์นี้มาจากอัมพวาเหมือนกันครับ สมุทรสงคราม ซึ่งตรงนั้นเราจะมีแหล่งก็คือลูกชายอยู่ทางนั้น เขาจะเป็นคนดู สายพันธุ์ของป้าเขาที่ปลูกที่อัมพวาเขาจะส่งมาให้เรา แล้วก็เราก็มีวางจำหน่ายแล้วครับ ให้สมาชิกไปวางจำหน่ายอยู่ตรง ก่อนจะถึงหน้าอำเภอนะครับ ต้นต้นต้นพันธุ์มะพร้าวน้ำหอม แล้วก็มะพร้าวพวงร้อย ครับ ในส่วนแผนที่เราจะทำต่อไปก็คือการ ขุนวัว อ่าเป็นเป็นการขุนวัวกลางน้ำ ที่ใช้ระยะเวลาประมาณหกเดือนที่กำลังจะขึ้น อ่าเป็นโครงสร้างแล้วก็พื้นที่ในการที่เราจะเลี้ยงแล้วก็ปล่อย อาวิธีการเลี้ยง ก็ท่านก็สามารถมาศึกษาดูได้ครับ มาที่นี่